สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับตอนนี้ตลาดนัดจตุจักรบริหารโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอขอบคุณคุณสุเทพนะครับโพย้อยที่พิจารณาแล้วเห็นสมควรว่าตำแหน่งนี้สมควรให้สอนมายากลต่อไปอันนี้เป็นมายากลนะครับเป็นแผ่นซีดีเลยปกติขายกันอยู่ที่ร้อยหนึ่งวันนี้พิเศษลดเหลือห้าสิบบาทมีทั้งหมดสิบหกวิชาวิชานี้จะเป็นวิชาหนึ่งที่อยู่ในซีดีแผ่นนี้เดี๋ยวจะสอนน้องธันวานะครับอ่ะน้องธันวาดูนะครับอันนี้คือพญานาคใช่ไหมครับดูดีๆธันวาอาจารย์ศักดิ์ผูกแล้วหรือยังครับ ผูกแล้วนะครับอ่าดูดีๆครับผูกแล้วหรือยังครับ ผูกแล้วอ่าธันวาช่วยดึงให้ตึงๆหน่อยอ่ะดึงข้างนี้จับข้างนี้แล้วผูกให้ให้แน่นๆเลยครับแน่นยังครับ แน่นแล้วอ่ะปล่อยเลยครับปล่อยโอเคครับนี่ผูกโป๊ก รอบเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวมันไม่แน่นต้องผูกประมาณสักห้ารอบมันถึงจะแน่นสนิทอ่ะธันวาอ่ะสองรอบแล้วธันวาดึง แน่นไหมครับแน่นแล้วนะครับสองแล้วนะครับอ่ะผูกข้อที่สาม เวลาทำนะครับมายากลฝากไว้นิดนึงมันหลอกเขาจะหลอกคุณอ่ะธันวานับอีกทีหนึ่งสามแล้วนะครับอ่ะแน่นยังแน่นแล้วอ่ะสามแล้วนะครับอ่ะสี่ มายากลเป็นของแปลกครับมันเหมือนผู้วิเศษ บางคนไม่เชื่อหรอกเออจะเป็นผู้วิเศษอ่ะธันวาจับแล้วแน่นแน่นยังครับสี่รอบสุดท้ายอ่ะพอครับพอ ผูกอีกขนหนึ่งผูกอีกขนหนึ่ง ธันวานี่บอกว่าแน่นมากเพราะธันวาเป็นคนผูกเองใช่ไหมครับธันวาว่าแน่นมากไหมอ่ะลองจับดู อ่ะจับดูแล้วดึงแน่นไหม แน่นอ่ะผู้ชมดูครับแน่นไหมครับ แน่นใช่ไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นอาจารย์จะปิด ปิดการปิดก็ปิดไม่ได้ยากคือดึงอย่างนี้แล้วค่อยๆแล้วปิดปิดแล้วจับดูนะครับอาธันวาลองดูที่ปมอยู่ไหม จับ อยู่ไหมธันวาเชื่อไหมเมื่อกี้เธอลืมผูก งง งงไหมครับผมยังงงเลยแล้วคุณผู้ชมจะไม่งงได้ยังไง ไม่แพงครับตัวนี้อันนี้วิชาเชือก เด็กนะครับคุณจะห้ามเขาเลิกเล่นเกมถามหน่อยแล้วคุณจะเอาให้เขาอะไรเล่นแทนให้เขาห่างไกลยาเสพติดใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์มาจตุจักรครับ โครงการสิบห้ามาเจออาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรธันวาขอบคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวลง ยูทูบ